TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด ESPORT นะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เป็นล้อแม็กเดิมๆเลยที่ติดมากับตัวรถ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มีโหมดการขับขี่ มีโหมดสปอร์ตนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถที่ดูแลดีใช้งานง่ายอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ คันนี้เลยนะคะ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด ESPORT นะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ตัวนี้นะคะได้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ใครที่ชอบรถที่ดีไซน์สวยดูแลง่ายนะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้แนะนำอีกหนึ่งคันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันสภาพภายในแล้วก็ภายนอกเป็นยังไงนะ ด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ full option เต็มระบบเลยนะคะสำหรับระบบไฟหน้าด้านหน้านะคะ เป็นโฉมของปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้สีดำทั้งคันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาแล้วนะคันนี้ด้านข้างนะคะล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมๆเลยที่ติดมากับตัวรถนะคะล้อแม็กเนี่ยเป็นลายเฉพาะของรุ่นนี้เลยอ่าส่วนด้านข้างนะคะกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้ค่ะ ฟิล์มกรองแสงติดตั้งให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ แล้วก็กันสาดเนี่ยตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อย ค่ะส่วนด้านหลังนะคะ ไฟท้าย ไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังติดมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะ ชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งมีชุดแต่งมาให้พร้อมเลยรอบคัน มีโลโก้บอกชัดเจนเลยนะคะ ว่าเป็นรุ่น อี เอส Sport เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย นะ มีกล้องมองหลังติดตั้งมาให้พร้อมแล้ว พร้อมใช้งานเลย ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้พร้อม ส่วนด้านหลังนะคะ เปิดฝาท้ายขึ้นมานะ ห้องเก็บสัมภาระนะ กว้างขวางเก็บของได้ สบายๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีอุปกรณ์ ชาร์จแบตอะไรมาให้เรียบร้อย นะ แบบนี้เลยถาดรองนะคะ ก็มีมาให้พร้อมค่ะ ด้านล่างนะคะ ยางอะไหล่หนีไม่เคยลงพื้นเลยนะ อ่าล้อเป็นล้อแม็กนะคะ แล้วก็พวกแม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยอยู่ครบเลย อ่ะตัวนี้นะคะ แผงประตูเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้นะคะ ฝั่งคนขับแบบนี้ ค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้าได้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ติดตั้งจอ Android มาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะดูวิดีโอ นะคะ ดูอะไรเนี่ยต่างๆได้หมดเลยนะ ตัวนี้ อ่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้คอนโซลนะคะ ไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงานมี Airbag ทั้งคันนะ ที่วางของที่เก็บของนะคะ ตัวนี้มีมาให้พร้อมนะคะ คู่มือการใช้งานเอกสารอยู่ครบหมด อ่า แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วยแบบนี้เลย อ่า มาดูทางด้านแอร์ ตัวนี้แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ มี power outlet หนึ่งจุดแบบนี้ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มีโหมดการขับขี่ มีโหมดสปอร์ตนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีที่วางแก้วมาให้ ที่เก็บของจะเป็นสองชั้นแบบนี้ อ่าแล้วก็เบาะนะคะ สภาพเบาะนะคะ เบาะดูดีนะคะ ไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงาเป็นเบาะหนังสีดำด้านหลังนะคะ เบาะหนังสีดำเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะไม่มีเบาะกลางนะคะ ไม่มีเบาะตรงกลางแบบนี้ อ่ะฟิล์มกรองแสงนะคะ ติดเป็นของไฮคูนะ เรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานสุดๆเลย ส่วนด้านหลังนี่มีที่เสียบ ยู เอส บี อันนี้อีกสองจุดนะคะ ด้านบนไฟ ติดหมดนะคะ อ่าภายในนะคะ มาดูสภาพรวมภายในแอร์เย็นฉ่ำนะ แล้วก็เพดงเพดานนะคะ ไม่มีรอยขีด ไม่มีรอยข่วนนะพรมกระดุมปูให้เรียบร้อยแล้วรอบคันเลย อ่าแล้วส่วนทางด้านห้องเครื่องค่ะ ทางด้านห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ เครื่องพันแปดเบนซินนะ มาดูจากฝาโปร่งก่อนเลยนะคะ ฝาโปร่งเดิมๆน็อตเนิร์ดไม่มีขยับสติกเกอร์มอกอะไรอยู่ครบทั้งหมด ตอนนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะ เครื่องแบบดีมากนะคะ ไม่สั่นนิ่งๆแบบนี้เลย อ่ะแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ แน่นอนราคาเราจัดโปรโมชั่นแน่นอนนะคะ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด ESPORT ค่ะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลค่ะ ตัวนี้นะคะในราคาที่จัดโปรโมชั่นนะคะ เดิมเราขายอยู่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน ลดราคาลงมา สองหมื่น เลยนะคะ เหลือเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาท ใครที่สนใจนะคะ เครดิตดีคันนี้ดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่ด้วยนะคะ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ได้เลยได้เลยนะคะ